ครับ เรียนอาจารย์พัชรมนและขอสวัสดีเพื่อนนักศึกษาทุกท่านนะครับ ทุกท่านกำลังเข้ารับชมรายการ Good Health Your Hand สุขภาพดีด้วยมือเรา by Thanatada.K chanel นะครับสำหรับรายการของกระผมนะครับ ก็จะเป็นรายการที่นำเสนอเกี่ยวกับความรู้ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยตัวเราเอง สำหรับวันนี้รายการของเราจะมี แนะนำเคล็ดลับรายการ สุขภาพด้านใดบ้าง ติดตามรับชมพร้อมกันได้เลยครับ สังคมปัจจุบันนี้นะครับ ที่เราใช้ชีวิตอยู่ใน การทำงาน การเรียนหรือแม้กระทั่งการประกอบชีวิตประจำวันของเราก็ดี เราจะอยู่ในกับสังคมภายนอก ถ้าเป็นส่วนใหญ่ ให้เวลากับการทำงานเลยลืมมองถึงการดูแลสุขภาพด้วยตัวเรา สำหรับรายการนะครับ จะขอนำเสนอเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพด้วย สุขภาพดี สาม อ สาม อ มีอะไรบ้าง ติดตามพร้อมรับชมและรับฟังได้เลยนะครับ อ ที่หนึ่งคืออารมณ์หรือ emotion อารมณ์ก็เป็นปัจจัยสำคัญส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะส่งผลให้กับร่างกายของเรา ได้ด้อยลง ไม่ว่าจะเป็นสภาวะในการทำงานในการแข่งขัน หรือการเดินทางต่างๆ รวมถึงอารมณ์เครียดที่เกิดจากการ พบปะผู้คน อารมณ์โมโห อารมณ์โกรธ หรือแม้กระทั่งอารมณ์เศร้า ฉะนั้นแล้วนะครับ วิธีการที่จะปรับเรื่องอารมณ์ ให้ดีขึ้นนะครับ คือการออกกำลังกาย ออกไปพบกับกลุ่มคนที่ คิดในเชิงบวก ฝึกปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิให้ร่างกายได้สงบนิ่ง อยู่กับ การปล่อยวางในหลาย ๆ เรื่อง หรือแม้กระทั่งการแฮงเอาท์ออกไปเที่ยว ออกไปรวมกลุ่มเพื่อน หลีกเลี่ยงจากสภาวะความวุ่นวายในสังคมปัจจุบัน เมื่อสุขภาพกาย สุขภาพจิตเราแข็งแรง สุขภาพกายเราก็จะสมบูรณ์ไปด้วย อที่สองครับ อาหารหรือฟู้ด อาหารก็เป็นทางเลือกหลาย ๆ ด้านที่เราสามารถจะเลือกรับประทานได้ อาหารอร่อยมีหลายรูปแบบ แต่จะบอกได้ดีหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับความเหมาะสม วันนี้นะครับ จะขอแนะนำรสและฤทธิ์ของอาหารที่จะเหมาะสมกับตัวเรา รสที่หนึ่งเลยครับ คือเคล็ดลับของอาหารรสร้อน อาหารรสร้อนก็จะประกอบด้วย จำพวกกระเทียม ข่าตะไคร้พริก ดีปลีหรือพริกไทยดำเป็นต้น สรรพคุณของฤทธิ์ร้อนดังกล่าวนะครับ ก็จะช่วยในการเรื่องของลดอาการจุกเสียดแน่นท้อง ครับ กระตุ้นการทำงานของการไหลเวียนของโลหิต นะครับ และช่วยสำหรับผู้ที่มีสภาวะร่างกายที่อ่อนแรง จะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะครับ ผู้ที่มี โลหิตจาง นะครับแล้วก็จุกเสียดแน่นเฟ้ออยู่เป็นตลอดเวลา นะครับต่อมานะครับก็จะเป็นเคล็ดลับของรสเย็น รสเย็นเนี่ยครับสรรพคุณต่างๆก็จะช่วยในเรื่องของการดับร้อนและคลายร้อนในร่างกาย จะจำพวกอยู่ในอาหารประเภท ตำลึงนะครับฟักทองผักหวาน แตงโม และมะละกอเป็นต้น เหมาะสำหรับผู้ที่มี อุณหภูมิในร่างกายที่ร้อน คนที่ทำงานในกลางแจ้ง และคนที่มีอุณหภูมิที่สูงตลอดเวลาสามารถลดไข้ได้ด้วยนะครับ สำหรับเคล็ดลับต่อมาของรสก็คือรสขมนะครับรสขมเนี่ย จะประกอบอยู่ในอาหารที่มีจำพวกเช่น มะระ มะระขี้นก ขี้เหล็ก รวมถึงสะเดาเป็นต้นนะครับ สรรพคุณของฤทธิ์ขมดังกล่าวนะครับจะช่วยการทำงานของระบบตับ นะครับแล้วก็ จะช่วยของอ การลดน้ำตาลในเลือด นะครับ แล้วก็ผู้ที่มีอาการปลายมือเท้าชาอีกด้วยยังรักษาบัดบำบัดอาการ เป็นแผลในอวัยวะภายในของร่างกายเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่อง เบาหวานน้ำตาลสูงนะครับมือเท้าชานะครับและเป็นแผลในอวัยวะภายในเช่นลำไส้เป็นแผลกระเพาะเป็นแผลเป็นต้น นะครับ ถ้าเราเลือกอาหารที่เหมาะสมกับร่างกายเราแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะใช้ชีวิตให้ ดีได้มีสุขภาพที่แข็งแรงได้ด้วย นะครับสุดท้ายนะครับเป็นอที่สามก็คืออากาศหรือฟู้ดนะครับ เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้เลยนะครับสำหรับการที่จะออกไปเจอกับมลพิษสภาวะภายนอกในการที่จะทำงานไม่ว่าจะเป็นท่อไอเสียจาก รถ ควันจากโรงงานอุตสาหกรรมรวมถึงหมอกฝุ่นควันจากธรรมชาติ ฉะนั้นแล้วนะครับสิ่งที่จะเป็นเกราะป้องกันให้เรา ได้รู้สึกว่าปลอดภัยที่สุด จริงๆเป็นสิ่งใกล้ตัวมากเลยครับนั่นก็คือที่อยู่อาศัยหรือที่นอนนี่เอง ร่างกายของเรานะครับต้องการที่จะ ฟื้นฟูและพักผ่อน สถานที่ที่จะเหมาะที่จะฟื้นฟูและพักผ่อนซ่อมแซมร่างกายเราที่สุดนั้นก็คือ ห้องนอนของเรา เราควรที่จะปรับสภาพที่นอนห้องนอนหรือที่อยู่อาศัยหมั่นทำความสะอาด แอร์เครื่องปรับอากาศหรือแม้กระทั่งพัดลมควรที่จะมีแสงแดดหรือแสงอ่า เขาเรียกว่า แสงแดดในส่องเข้ามาให้ถึงกับห้องนอนและก็บริเวณรอบบ้านเมื่ออากาศถ่ายเทสะดวกครับสุขภาพกายเราก็จะได้รับสิ่งดีเข้าไปด้วย นี่แหละครับสำหรับเคล็ดลับดีๆของสุขภาพดีด้วยสามอมีอารมณ์ อาหารและอากาศ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่าน เพื่อนนักศึกษาทุกท่านนะครับ สามารถจะนำสิ่งต่างๆ เหล่านี้ไปปฏิบัติ และนำไปแนะนำให้กับคนอื่นได้ จนกว่าจะพบกันใหม่ในรายการ Good Health Your Hand สุขภาพดีด้วยมือเราสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ